อย่างแรงอย่างแรงอย่างแรงจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนโลกนี้ไม่ใช่ที่พักผ่อนเราเป็นแมนแมนต้องบวชแสนองค์
สวัสดีค่ะสำหรับธุดงค์ธรรมชัยในวันนี้ เราจะไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อนเลยค่ะ ซึ่งพุทธบุตรกองพลแสนรูปของศูนย์อบรมวัดป่าโค ท่านได้เดินธุดงค์เพื่อไปยังวัดบรมวงศ์อิสรวรารามวรวิหาร ภาพของพระภิกษุที่เดินธุดงค์กันเป็นสาย สร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้กับพระพุทธศาสนาค่ะ
หากชีวิตคือการฝึกตน ต้องอดทนหากเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลไม่ทอดทิ้งกัน เพราะมีฝันเหมือนพ่อตั้งใจ วัดจะไม่ร้างมาช่วยกันดีกว่า พลังศรัทธาคือสิ่งดี
และบรรยากาศการเดินธุดงค์ธรรมชัยของจังหวัดกำแพงเพชรนั้น
สู้ไปด้วยกัน ถามใจดูสิ
พุทธบุตรจากระเบียงที่2ของวัดพระธรรมกายต่างก็มีความมุ่งมั่นที่จะพลิกผันแหล่งเสื่อมโทรมทางศีลธรรม
ก็รู้ว่าดีต้องมั่นคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ให้กลับมาฟื้นฟูถูกทำนองคลองธรรมเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะ
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
พุทธบุตรกองพลแสนรูปจากระเบียง 2 นั้น
โปรดจงมั่นใจ
ท่านเดินธุดงค์บนถนนสายเอเชีย
ที่ทำลงไป
เพื่อไปยังวัดวังพระธาตุ
นะถูกแล้ ว อุทิศใจตน ฝึกฝนกายใจอย่าเปลี่ยนแนว ใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
เมื่อเดินทางมาถึงที่วัด พุทธบุตรทุกรูปก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาวัดกันอย่างขยันขันแข็ง
หากปัญหา เข้ามาทำโทษ
โดยมีเด็กดีวีสตาร์มาช่วยรับบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย หยุดใจไว้สบายสบาย นิ่งเอาไว้เพียงใจรู้พลัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลไม่ทอดทิ้งกัน
หลังจากนั้นพุทธบุตรทุกรูปได้หล่อหลอมรวมใจกันด้วยการฟังธรรมสวดมนต์
เพราะมีฝัน เหมือนพ่อตั้งใจ วัดจะไม่ร้าง
นั่งสมาธิ
มาช่วยกันดีกว่า
และเวียนเทียนรอบวิหารเก่า ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาว
พลังศรัทธาคือสิ่งดี
ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อโต
ที่สุดแห่งธรรม
ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
นั้นใกล้ขึ้นอีก อุทิศชีวิตแค่เพียงเราเข้าใจ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล สื่อไปอายุศาสนา โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อุทิศใจตน ฝึกฝนกายใจอย่าเปลี่ยนแนว ใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
และแม้แต่สาธุชนญาติโยมที่อยู่บริเวณใกล้เคียง เมื่อทราบข่าวบุญใหญ่ของพุทธบุตรที่เพิ่งเดินทางมาถึง ต่างก็มาเอาบุญในการสวดมนต์เวียนเทียน และอธิษฐานจิตร่วมกันด้วยค่ะ
วัดจะไม่ร้างเมื่อช่วยกันดีกว่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีสู้ไปด้วยกัน
เมื่อเช้าวันใหม่มาถึงพุทธบุตรกองพลแสนรูปก็ปฏิบัติกิจวัตรของพระภิกษุ
ถามใจดูสิ ก็รู้ว่าดีต้องมั่นคงเข้าไว้
โดยการเป็นเนื้อนาบุญบิณฑบาตให้แก่ญาติโยมค่ะ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
ตลอดเส้นทางที่พระเดินบิณฑบาตเมื่อเห็นพุทธบุตรเดินมาเป็นสาย
อุทิศใจตน ฝึกฝนกายใจอย่าเปลี่ยนแน
ก็สร้างความปลื้มอกปลื้มใจแก่สาธุชนที่มารอใส่บาตรอยู่ในบริเวณนั้นค่ะ
ว ใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล สืบไปอายุศาสนา โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อุทิศใจตนฝึกฝนกายใจอย่าเปลี่ยนแนว ใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ซึ่งอาหารใส่บาตรที่เกิดจากแรงศรัทธาของญาติโยมนั้น มากมายเปรียบเสมือนภูเขาภัตตาหาร บ่งบอกถึงความปลาบปลื้มของสาธุชนญาติโยม ที่ตั้งใจอยากเอาบุญใหญ่ กับเนื้อนาบุญกองพลแสนรูปในครั้งนี้ค่ะ และก่อนที่พุทธบุตรทุกรูปจะต้องเดินธุดงค์ต่อไปนั้น ความเลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านญาติโยมที่มีอยู่เปี่ยมล้น ต่างก็มารอเอาบุญด้วยการล้างเท้าและเช็ดเท้าแด่พุทธบุตรทุกรูปค่ะ หลังจากนั้นพุทธบุตรทุกรูปก็เดินทางธุดงค์จากวัดวังพระธาตุไปยังวัดปากอ่างค่ะ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล สืบไปอายุศาสนา โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อุทิศใจตนฝึกฝนกายใจอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
และมาต่อกันที่ธุดงค์ธรรมชัยของศูนย์อบรมวัดเสาธงทอง จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ พระธรรมทายาทกองพลแสนรูป ท่านได้เดินธุดงค์ไปยังวัดต่างๆ รวมระยะทางทั้งหมดกว่า 25 กิโลเมตร ซึ่งแต่ละวัดที่ท่านได้ไปพัฒนาและปักกลดอยู่นั้น นำมาซึ่งความศรัทธาและความสว่างไสวให้กับพระพุทธศาสนาค่ะ และอีกสายหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรี คือพระธรรมทายาทจากศูนย์อบรมวัดสิงห์และวัดเทพมงคล ได้เดินธุดงค์มาบรรจบกันที่วัดพิกุลทอง ซึ่งมีพระพุทธรูปองค์สีทองประดิษฐานอยู่
แสงแห่งตะวันอัศจรรย์ชายบวชใจและกายชายผู้รักธรรมมาบวชเธอสร้างบุญเชิญท่านชายใจดังนักรบสวรรค์ยังรอท่านอยู่ยังเปิดประตูรอผู้มีบุญ
หลังจากนั้นท่านได้เดินธุดงค์ร่วมกันเพื่อไปที่วัดสิงห์ รวมระยะทางกว่า 20 กิโลเมตรค่ะ
บวชเธอสร้างพังชนะ เป็นบุญใหญ่ในภพชาตินี้ เทวาทั่วปัตตภีโมทนาท่านมาร่วมบวช เชิญชายแมนแมนอย่าโมรีรอรีบบวชเถิดหนอครั้งนี้บุญใหญ่จิตไม่โลเลใจไม่เลี้ยวหลังแรงไม่อ่อนล้าอย่ามัวนึกกลัวทั่วปตาภีมีเพียงคนแสนบวชชายทั้งแดนครั้งนี้บุญใหญ่แสงแห่งตะวันอัศจรรย์ชายบวชใจและกายชายผู้รักธรรม
มาถึงบรรยากาศการเดินธุดงค์ธรรมชัยของจังหวัดขอนแก่นกันบ้างค่ะ พุทธบุตรกองพลแสนรูป ท่านได้เดินธุดงค์จากวัดกลางสว่าง เพื่อไปยังวัดตลิ่งโนนงาม เป็นระยะทางถึง 20 กิโลเมตร ซึ่งตลอดเส้นทางที่พุทธบุตรเดินธุดงค์ผ่านไปนั้น ชาวบ้านญาติโยมต่างก็มาให้การต้อนรับคณะสงฆ์ด้วยความศรัทธาอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
มาบวชเธอสร้างบุญเชิญท่านชายใจดังนักรบสวรรค์
และเมื่อมาถึงที่หมายก็มีสาธุชนชาวบ้านมาคอยต้อนรับด้วยความเคารพเลื่อมใสค่ะ
ยังเปิดประตู รอผู้มีบุญ บวชเธอสร้างธรรมชนะ
และพระธรรมทายาทก็ปฏิบัติกิจวัตรของพระภิกษุ
เป็นบุญใหญ่ในภพชาติ
ด้วยการช่วยกันพัฒนาวัดอย่างขยันขันแข็งค่ะ
เทวาทั่วปัตตภีโมทนาท่านมาร่วมบวช เชิญชายแมนแมนอย่ามัวรีรอรีบบวชเถิดหนอครั้งนี้บุญใหญ่จิตไม่โลเลใจไม่เลี้ยวหลังแรงไม่อ่อนล้าอย่ามัวนึกกลัวทั่วปตาภีมีเพียงคนแสนบวชชายทั้งแดนครั้งนี้บุญใหญ่แสงแห่งตะวันอัศจรรย์ชายบวชใจและกายชายผู้รักธรรม
หลังจากนั้นพุทธบุตรกองพลแสนรูปก็ได้เป็นต้นแบบต้นบุญให้กับญาติโยมด้วยการสวดมนต์นำนั่งสมาธิ
บวชสร้างบุญ
อีกทั้งได้มีการปรนนาหักดิบเลิกยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ตลอดชีวิต
ถ้าท่านชาย
สร้างความศรัทธาให้แก่สาธุชนที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ทั้งใจ กาย แสงแห่งตะวันอัศจรรย์ชายบวชใจและกายชายผู้รักธรรมมาบวชเธอสร้างบุญเชิญท่านชายใจดังนัก
และเมื่อถึงเช้าวันใหม่
รบ
คณะพระภิกษุกองพลแสนรูปก็ได้เดินบิณฑบาตโปรดญาติโยมที่มารอใส่บาตรด้วยความเลื่อมใสศรัทธาค่ะ
ยังเปิดประตูรอผู้มีบุญ บวชเธอสร้างธรรมชนะเป็นบุญใหญ่ในภพชาตินี้ เทวาทั่วปัตตภีโมทนาท่านมาร่วมบวช เชิญชายแมนแมนอย่าโมรีรอรีบบวชเถิดหนอครั้งนี้บุญใหญ่จิตไม่โลเลใจไม่เลี้ยวหลังแรงไม่อ่อนล้าอย่ามัวนึกกลัวทั่วปตาภีมีเพียงคนแสนบวชชายทั้งแดนครั้งนี้บุญใหญ่แสงแห่งตะวันอัศจรรย์ชายบวชใจและกายชายผู้รักธรรม
จากนั้นพุทธบุตรก็เดินธุดงค์จากวัดกลางสว่างไปยังวัดป่าบริบูรณ์จังหวัดขอนแก่นค่ะ หนทางในการเดินธุดงค์นั้นจะยากลำบากทุรกันดารมากมายเพียงใด แต่น้ำใจและแรงศรัทธาของญาติโยมก็ไม่เคยขาดหายไป ต่างมาเดินส่งพุทธบุตร เพื่อเดินธุดงค์เผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ
มาบวชเธอสร้างบุญเชิญท่านชายใจดังนักรบสวรรค์ยังรอท่านอยู่ยังเปิดประตูรอผู้มีบุญ บวชเธอสร้างพังชนะ เป็นบุญใหญ่ในภพชาตินี้ เทวาทั่วปัตตภีโมทนาท่านมาร่วมบวช เชิญชายแมนแมนอย่าโมรีรอรีบบวชเถิดหนอครั้งนี้บุญใหญ่จิตไม่โลเลใจไม่เลี้ยวหลังแรงไม่อ่อนล้าอย่ามัวนึกกลัวทั่วปตาภีมีเพียงคนแสนบวชชายทั้งแดนครั้งนี้บุญใหญ่แสงแห่งตะวันอัศจรรย์ชายบวชใจและกายชายผู้รักธรรมบวชสร้างบุญบวชสร้างบุญ
ส่วนบรรยากาศการเดินธุดงค์ในที่อื่นๆจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ